เปิดโปรไฟล์ไม่ธรรมดาไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์หวานใจเมพิชญ์นาฏกับดีกรีนักธุรกิจนำเข้ารถหรูรายใหญ่ ต้องบอกว่าโปรไฟล์ดีสุดๆสำหรับไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์ นักธุรกิจหนุ่มที่ทำให้เมพิชญ์นาฏแพ้ทางยอมเลือกให้มาเป็นหวานใจในปัจจุบัน ซึ่งนับวันทั้งคู่ ยังโชว์หวานให้กันชนิดที่ว่าเพื่อนๆ ชาวแก๊งของสาวเมย์ยังอดอิจฉาไม่ได้ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดโปรไฟล์สุดเลิศ ของไฮโซบิ๊กกันว่าจะเด็ดดวงขนาดไหน โดยไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์นักธุรกิจนำเข้ารถยนต์ ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท บี ออโต้เฮาส์ จำกัด หรือเดิมก็คือบริษัท เบนซ์ ออโต้เซอร์วิส จำกัด ซึ่งปัจจุบันได้มีการนำเข้ารถหรู หลากหลายยี่ห้อ นอกจากนี้ไฮโซบิ๊กยังเป็นเจ้าของ ออโต้เอเซนต์ ศูนย์บริการครบวงจรสำหรับการดูแลรักษารถ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการ ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ และสปารถยนต์ นอกจากนี้ ยังขยายการบริการเพิ่มเติม อย่าง Tech Art Thailand แบรนด์ในเครือของ B Auto Touch โดยหนุ่มบิ๊กเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ของแบรนด์ชุดแต่งรถยนต์ระดับโลกอย่าง Tech Art จากประเทศเยอรมัน ซึ่งเป็นแบรนด์ชุดแต่งรถยนต์ชั้นนำที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก การันตีด้วยถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรมากมาย นั่นเอง